เอาแล้วครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้พี่ก็อยู่ในแมป Ready Player Two Hub นะครับผมก็เป็นแมปที่เปิดมานานแล้วให้เราเก็บสะสมของเพื่อมารับแว่นสุด limited ในแมปนี้นะครับผมที่การรับก็ไปดูภายในตัวเกมกันเลยครับ หลังจากที่เราเข้ามาภายในตัวเกมนะครับ นี่ก็คือหน้าตาไอเทมทั้งหมดที่เราไปรวบรวมมา เราก็ทำการยืนตรงนี้เลยมันก็จะทำการโหลดไอเทมที่เรามีทุกชิ้นนะครับเพื่อเป็นการเปิดล็อก UGC ของแมปนี้อีกทีพี่ก็ได้มาแล้วนะตอนนี้แปดทางด้านขวาจะได้มาเป็นแว่นนะครับผมแล้วก็ไปเช็คใน Ulta Shop ก็ไปที่หน้า Ulta ของเราเลยนี่นะครับแว่นที่เราไปเอามาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะลงภายในวันต่อๆไปนะครับผมขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่บาย